ตากฝนครับเฮ้ย อาจจะตากฝนก็เลยเป็นครับ สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วพี่อันสวัสดีครับ มาละ เดี๋ยว มาเพราะว่าแบบเดี๋ยวเขาคนเข้าใจว่าหายไปไหนโอเค <coughs> คือว่า เหมือน เป็นส่วนหนึ่งคือผมแบบ นอน4 ทุ่มใช่ป่ะครับแล้ววันนั้นแบบเหมือนทำงานเยอะก็เลย <coughs> แบบ เหมือน นอนดึกกว่าเวลาปกติพอนอนดึกกว่าเวลาปกติปุ๊บผมก็ตื่นมาต้องตื่น7 โมง7:30เนี่ยมาอาบน้ำให้คิรินใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบาย ใช่แล้วก็ ใช่ไปถ่ายละครไปทำงานไปแบบนู่นนี่นั่นมามันก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่ เพราะมันต้องตื่นเช้าติดกันก็เลย ป่วยไปหาคุณหมอมาตอนแบบ4 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไอทั้งคืนไม่ได้นอนเลย ก็เลย หยุดทุกอย่างไปใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ โอเคขึ้นแหละต้องนี่ พ่นคอ ใช่พี่ข้าวซื้อให้ครับนี่ The Common People Club อันนี้ <coughs> ทำงานครับ หยุด เราก็ต้องทำงานนี่ ใช่แต่ว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะแวะมาทักทายทุกคนตอนเที่ยงก่อนเพราะว่าคิดว่า <coughs> เดี๋ยวจะไม่ได้แบบ <coughs> เดี๋ยวจะไม่ได้แบบว่า หายไปนานใช่ก็ขอโทษทีทุกคนครับที่ทำให้แบบว่าแบบรู้สึกแปลกๆตอนนี้ถ้าแบบมีหลายอย่างที่ต้องทำมากครับ ก็เลย อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่ครับ แบบ แค่ตัดคลิปก็รู้สึกหมดแรง <coughs> มาแล้วครับ โอเค กินข้าวยังครับ ผมกินอะไรไป ผมกินปลานึ่งไป <coughs> ซองหัวใจเหรอครับ เออเล่นเป็นตำรวจอีกแล้ว อีกแล้ว ก็เป็นแบบ เอาจริงผมได้บท มาแล้วก็ยังไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ด้วยความที่แบบมันมาแบบตัวละครมันแบบมาหายหาเนี่ยเลยยังไม่ได้เข้าใจแบบ เรื่องราว ของตัวเราดี ใช่ก็เลย แต่ที่สำคัญก็คือเป็นตำรวจแล้วก็ เป็นเพื่อนกันใช่ กับพี่แบร์ ประมาณนะครับกับสมิธ เหมือนโตมาด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า ไม่อยากพูดเยอะทุกคนประมาณนี้รู้แค่นี้ครับ <coughs> โอ้โห อ้าวผมทำอะไรผิด 5 3 5 ช็อป โอเค Post โอเคทุกคน <coughs> ก็ พี่มี่ผมส่งรูปให้พี่นนท์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ พี่ออโต้ไพลอต คือพี่ ข้าวปุ้นหรือเปล่า <coughs> ก็ ในส่วนของละครก็รอติดตามนะครับแล้วก็ คิดว่า ก็ยังถ่ายอยู่ตอนนี้แบบ ประมาณนี้ครับแล้วก็ กิจกรรมอื่นๆก็จริงๆมันตอนนี้มันค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่าทำอะไรเท่าไหร่แบบเหมือน วุ่นวายในที่นี้คือแบบว่าเรา ค่อนข้างจะต้องทำสิ่งอะไรหลายๆอย่างแบบของผมเองใช่ผมก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้มีเวลามาแบบ ไลฟ์หรือว่าพูดคุยกับทุกท่านเท่าไหร่ครับ แล้วก็อ๋อเบสจะไปบวชครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ แอบ ไม่รู้จะเป็นไงใช่ครับ ใช่ก็มีประมาณนี้แล้วก็ ทำอะไรครับ <coughs> อ๋อมีใครได้แบบว่า ลอง อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดนะครับ ก็คือว่าเรื่องเกี่ยวของขวัญใช่ไหม คือทุกคนอาจจะพร้อมกันตอนกลางคืนใช่ไหมครับ ประมาณ 3 ทุ่มอะไรใช่ไหมแต่คือผมนอน4 ทุ่มอะทุกคนแล้วแบบเหมือนผมต้องรีบนอนไม่งั้นผมไม่สบายคือแบบคือผม นอนเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ลองนอนดึกแหละแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ยป่วยเลย <coughs> ก็เลยคิดว่าแบบหรือว่าเป็น กลางวันได้ไหม ตอนนี้หรือจะแกะตอนนี้ แต่ก็อยากแกะพร้อมกันทั้งหมด ครับ วันนี้เชฟกับลูกมือยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าวันนี้ต้องทำงานให้เสร็จครับมีหลายอย่างที่ต้องทำงานต่อ ใช่คือไม่ค่อยได้อุ้ยคุณพายสวัสดีครับ อุ้ยคุณพายขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดมากนะครับอร่อยมากใครที่อยากกินเค้กหรือว่าแบบชอบ ขนมปังหรือว่าอาหารต่างๆเขามีบรันช์มีแบบเมนูอาหารเช้าด้วยอยู่ที่ Homework Cafe สุขุมวิท39ใช่ไหมครับ อยู่ตรงโฮเล่โฮเล่ใช่ไหมแต่โฮเล่เนี่ยหายไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ครับ <coughs> วันนั้นคุณพายทำส่งเค้กมาให้เป็นเค้ก ทูน่า แซนด์วิชทูน่าใช่ไหมครับ อร่อยมาก ขอบคุณมากครับ แต่ผมชอบขนมปังที่เป็นแบบ สีสี ใช่แล้วก็มี ซุปผักโขมครับใช่ <coughs> หมดไฟทำยังไงครับหมดไฟ หมดไฟ ผมว่าเราต้องไปหาอะไรดูที่มันเป็นแบบ inspire เราอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น คือถ้าผมรู้สึกว่าผมทำงานอะไรเงี้ยผมจะไปดูแบบ entrepreneur ที่เขาแบบ ประสบความสำเร็จหรือว่าแบบว่าเขาแบบมีแนวคิดอะไรที่เขาทำให้รู้สึกว่าแบบเขาต้องไปต่ออะไรเงี้ยแบบ เหมือนมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยคนอื่นเขาทำได้เหมือนกันนะเนี่ยแบบมันยังมีลู่ทางมันไม่คือก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าสมมติว่าทำธุรกิจอะไรเงี้ยแล้ว มันเกิดไม่ success ขึ้นมาหรือว่าวันหนึ่งเราทำไปแล้วรู้สึกเหนื่อยกลางทางอะไรเงี้ย <coughs> เราอาจจะอยากเลิกหรือไม่อยากทำแล้วแต่ว่าความจริงแล้วแบบความถี่สำคัญอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า หลายๆครั้งที่ตัวผมเองก็เป็นนะก็คือการแบบทำอะไรแล้วรู้สึกว่า ทำได้แค่แป๊บเดียวแล้วอยากหยุดแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วเพราะมันแบบมันไม่ได้ แบบเป็นไปตามที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยแล้วเราก็หยุด ใช่แต่ว่าเราลืมไปว่าเราต้องก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปก่อนอะไรเงี้ยครับกับเรื่องที่เราควบคุมได้นะครับ ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะ ทำให้เรารู้สึกว่ามีไฟมีพลังในการทำต่อไป อย่างเช่น คือผมอยากทำร้านอาหารมากผมแบบรู้สึกว่าชอบ ชอบทำแบบอะไรแบบขายของกินขายของอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าแบบมันสนุกเพราะว่า แบบมันดูได้แบบทำตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่ <coughs> ทำแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มัน ไปถึงจุดที่เรียกว่าแบบว่าเหนื่อยมากไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย ก็ หยุด เพราะว่ารักสบาย แต่ว่าความจริงถ้าแบบทำต่อมันก็น่าจะ work ใช่ไหมแต่แบบว่า มันจะมีความคิดขึ้นมาว่าแล้วจะทำทำไมเนี่ยแบบไม่ต้องทำก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ความจริงแล้วคือว่าถ้าวันหนึ่งที่เราทำแล้วแบบเราทำไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ท้อแบบ ก็ น่าจะดีกว่า ใช่ผมคิดว่าประมาณนี้ แล้วก็มี เรื่องของ ผมว่าอ่านหนังสือก็ช่วยนะครับ <coughs> คือจริงๆแล้วผมอะเคยขายไก่ทอดชื่อว่ากุ๊กกุ๊ก อาจจะฟังดูตลกแต่ว่าแบบ สนุกมากตอนนั้น แล้ว พยายามจะ แก้ปัญหาเพราะว่าเป็นคนชอบกินไก่ทอดแล้วอยากให้ไก่ทอดมันแบบกรอบตลอดเวลาแต่ความจริงแล้วมันทำไม่ได้คือเราไปกินไก่ทอดแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยซื้อกลับมายังไงก็ไม่กรอบ แต่ถ้าเราทำให้มันได้ล่ะแบบหมายถึงว่าแบบ มันทำให้มันกรอบตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นคนที่นำหนึ่งก้าวไงแต่ว่า <laughs> มันทำยังไง ใช่ก็เลยก็อะไรก็เถอะพอก่อนเคยเจอปัญหาสายตาสั้นไหมใช่ครับเมื่อก่อนสายตาสั้นมากแต่ว่านี่ไปทำเลสิกมา ที่ EBH ครับเป็นโรงพยาบาลตากรุงเทพก็ตอนนี้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วแล้วก็ รู้สึกว่าแว่นเดียวที่ใส่คือแว่นกันแดดแล้วก็เหมือนออกไปข้างนอกก็ แบบ <coughs> แว่นเดียวที่ใส่คือนั่นแหละครับประมาณนั้นก็ ป้องกันสายตาแล้วก็ ป้องกันสายตาแล้วป้องกันตัวเองจาก แสงแดดด้วยนะครับ Intuit Men Defense Matte Sunscreen นะครับ Intuit Men Matte Defense Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 เขาบอกว่าบวกยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อ แบบครีมกันแดดแล้วเราดูที่บวกเนี่ยอันนี้มีบวกถึง5อันเพราะฉะนั้นนะครับ ใช้เลยครับ แล้วก็ มีตัว ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะคือผมเพิ่งรู้เลยว่าแบบ อันที่มัน work ก็คือ ที่ปัดคิ้วเพราะว่าเหมือน ผมอะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องแบบ <coughs> ปักคือที่ปัดคิ้วเนี่ย มันสำคัญตรงที่ว่าผมไม่เคยรู้ว่ามัน แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมัน เอ้ยทำไมมันถูกขนาดเนี้ย ขึ้นมายังครับ เฮ้ยผมก็เพียบแป๊บนึงนะครับ ไหนอะตะกร้าครับตะกร้าขึ้นไหมครับ โอเค คือผมไม่เคยคิดว่ามันคิ้วมันสำคัญจนกระทั่งผมแบบลองแบบ มาทำดูอะ แล้วเหมือนเมื่อก่อนผมไม่ได้กันคิ้วไม่ได้อะไรเลยครับแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบ มันต้อง add กี่อันนะครับ อ่ะเดี๋ยว add ให้หมดเลย add 5 อัน แต่ขอปักที่ปัดคิ้วไว้นะครับ โอเคไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวไปหยิบมาแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยผมต้องกดอะไร คือผมมารู้สึกว่าการที่คิ้วเรามันแบบว่ามัน แบบ เรียบร้อยอะเป็นระเบียบหรือว่าแบบว่าเป็นทรงอะไรเงี้ยมันทำให้หน้าเราดูแบบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยหรือแบบ ถ้าเราโกนหนวดเพราะเรารู้สึกว่าหน้ามันรกใช่ไหมผมว่าคิ้วก็สำคัญเหมือนกันตรงนี้มันจะได้แบบรู้สึกว่าเรียบเนียนไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่รกไม่เกะกะใช่ก็เลยคิดว่า ถ้าเราอยากลองแบบ ลองเขาเรียกว่าอะไรนะแบบดูแลตัวเองแบบออกจากบ้านผู้ชายอะไรเงี้ยครับก็เริ่มต้นจากอะไรง่ายๆก็ได้แบบอ่ะถ้าแบบ ผมเลยนะรู้สึกว่า กลายเป็นไลฟ์ขายของไปแล้วตอนเนี้ย มงกุฎครับพี่อันมงกุฎครับ กรุณา <coughs> ปรับตัวด้วยนะครับเมื่อก่อนยุคเมื่อก่อนอาจจะเป็นหลังคาครับตอนนี้ยุคนี้ Gen Z เรียกว่ามงกุฎครับ เดี๋ยวผมไปเอากล่องมาก่อนนะครับ มาละโอ้ กดอะไรออก ปึ๊บ โห เกินไปปะครับ ไลฟ์ขายของมาแล้วอะทุกคน งานจะได้ทำอันนี้ เฮ้ยอะไรตก <coughs> มาเดี๋ยวผมจะให้ดู ทีละอย่าง นี่นะครับ ทั้งหมดคือ Product ของ แบรนด์ ก็ดีเหมือนกันที่มีอันนี้ เพราะอันนี้จะเป็นตัวช่วยให้เรา คืออันนี้สั่งมาใน TikTok นะครับ ใช้ได้จริงบ่นอ <coughs> อ่ะปักตะกร้าแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเอ้ยนี่ผมแกะไปใช้มาเนี่ยจะได้รู้ว่าใช้จริงๆ อ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันตลกไปแล้วเนี่ยมันเป็นไลฟ์ขายของไปแล้วเนี่ย ผมเอาอะไรมาบังอ่ะ อันนี้เหรอครับอันนี้คือสิ่งที่ ผมใช้ทั้งหมด ใช่ครับก็คือ สิ่งที่ผมใช้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตัวนี้เลยอันนี้คือ อ้าว อ๋อ คือมันอาจจะเหลือแค่กล่องนะครับ เพราะว่าผมอะ เอาไปใส่ในกระเป๋าเครื่องสำอางหมดแล้วครับ <coughs> อ่ะในไลฟ์นี้ ครับก็คือ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะทำไมผมถึงแบบลงแบบ2คลิปเพราะว่า ผมคิดว่าการมีตะกร้ามันทำให้แบบโพสต์มันโดนปิดกั้นนะผมก็ลงไปเลย2อัน แถมยังมาบล็อกเพลงอะไรอีกต่างหาก แต่ I love TikTok I love TikTok I love TikTok ช่วยหน่อย <coughs> เร็ว อ่ะทุกคนคือก่อนอื่นเลยมาเริ่มที่ ที่ปัดคิ้วที่ผมลงคลิปไปครับ นี่เลยมันมีทั้งหมด3สีนี่ ให้ดูก็คือผมเราใช่ไหมครับถ้าผมเรามันเป็นสีอะไรเราก็เลือกสีที่มันใกล้เคียงกับผมเราซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยนะ เบอร์เนี้ยมันน่าจะเป็นของผู้หญิงที่ใช้แบบเหมือนแบบผม dark brown ก็คือผู้หญิงที่ทำสีผมอะไรเงี้ยครับเราสามารถแบบใช้สีนี้ได้แบบรู้สึกว่ามันไม่หลอกเกินไปแล้วมันก็จะรับกับหน้าเนี่ยให้ดูสี อ่ะนี่ <coughs> นี่นะครับและที่สำคัญครับหัวแปรงเขาครับออกแบบมาเป็นแบบ2แบบก็คือ แบบเนี้ยนะครับ แบบขนที่มันตั้งขึ้นอย่างเงี้ยครับคือเหมือนมันทำไว้ให้แบบคิ้วเราเนี่ยปัดแล้วมันแบบมันเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยส่วนแบบ อันที่เป็น คือถ้าทุกคนซื้อไปนะครับแล้วทุกคนพลิกกลับมาเป็นแบบ เห็นไหม เนี่ยถ้าอันนี้ขึ้นแบบตั้งนะครับอันนี้คือแบบนอน ซึ่งแบบนอนคืออีกฝั่งหนึ่งถ้าทุกคนซื้อไปแล้วทุกคนลองใช้อะทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันทำให้คิ้วตั้งขึ้นก็ได้หรือว่าคิ้วนอนก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า แบบถ้าต้องการวันนี้รู้สึกว่าแบบอยากให้มันดูเรียบร้อยหน่อยแบบ เราก็ปัดให้มันแบบ เรียบๆไปแบบเหมือนที่เขาปัดกันเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันแบบว่า วันนี้ใส่แฟร์อะไรครับ <laughs> เราก็ อะไรอะแรมเต็ม แบบถ้าเราอยากเป็นแบบสายแฟร์อะไรเงี้ยเราก็ ปัดให้มันตั้งหน่อยก็จะเป็นแบบว่า feel แบบสายฝออะไรเงี้ยครับฝอฝอ แต่ผมชอบสีใสเหมือนกันพี่มี่ คือคุณผู้ชายหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันอาจจะใช้ยากหรือเปล่าหรือว่าแบบ มันผู้ชายเขาแต่งหน้ากันวะอะไรเงี้ยแต่คือแบบความจริงแบบ เขาก็แต่งกันหมดครับดารา คือแบบ นึกออกป่ะครับคือถ้าคุณจะเริ่มเดบิวต์เป็นแบบ คนดังอะไรเงี้ยครับคุณก็ลองแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยวันนี้ cover เป็นใครอ่ะ วันนี้เราจะ cover เป็น นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเราก็แต่งเลย เอามาเดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าให้เฮ้ยมันกลายเป็นไลฟ์ขายของไปแล้ว หาตั้งนานเป็นสีใสอยู่นี่ นี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นครีมกันแดดไอ้ primer ไม่เกี่ยวนะครับ primer อันนี้แต่ว่าใช้ดีเหมือนกันครับแต่ว่า primer ต้องหลบไปก่อนนะจ๊ะ นี่ครับ อันนี้คือสีใสอ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดู นะครับ อันนี้คือจะทำให้มันตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ปัดไปเลยปึ๊บเนี้ย ฟึบ เนี่ยครับ มันก็จะตั้งเลยทุกคนโหดูดิ เนี่ยทุกคนอันนี้คือแบบตั้งแล้วนะครับ อันนี้คือแบบยังไม่ได้ทาเรียบๆ เนี่ยครับแล้วก็ หรือว่ารู้สึกว่าคือผมมาคิ้วแบบ ดำอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แบบทาที่เป็นสีแต่ว่าถ้าวันไหนที่เราทาแป้งอะไรเงี้ยครับ เราก็ <coughs> สามารถแบบทาที่เป็นสีได้เพราะว่าแบบเวลาแป้งมันติดอะไรเงี้ยเราก็ต้องปัด แป้งออกเดี๋ยวผม ทาสีนี้ให้ดูนะครับทุกคน นี่ครับ ฝั่งนี้ปึ๊บ นี่ครับทุกคน แล้วอันนี้คือขึ้นแล้วใช่ป่ะครับถ้าแบบว่าเอาลง เนี่ยครับ เฮ้ย ถูกปะ อ๋อคิ้วตัวเองนี่นะ ไม่นานครับเนี่ยครับแห้งแล้ว แป๊บเดียวครับแล้วที่สำคัญคือมันทาแล้วมันอยู่ทั้งวันด้วยครับแบบเหมือนพอทาปุ๊บแล้วคิ้วเราเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมันแบบอยู่ทรงทั้งวันอะแบบ ผมกลับมาบ้านล้างหน้าคิ้วยังเป็นเหมือนที่ผมทาไปอยู่เลยแหละ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ใช้ดีมากแล้วก็อันนี้ ใช่ไหม อันนี้เป็นแป้งฝุ่น ในส่วนของแป้งฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมไปเทียตัวนะครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าครับกดเลยนะครับตอนนี้ใครที่อยากได้สินค้าอันไหนนะครับผมปักตะกร้ามาให้แล้วนะครับ <laughs> ติดเล่นนะ เนี่ย เธอ มันจะเลยเวลาพักแล้วพวกเธอรีบกดนะจ๊ะ อีก15 นาที